สวัสดีพี่ๆน้องๆที่รักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับ R-Tao Channel ครับผม วันนี้ผมจะมาทำการแกล้งแฟนนะครับผม โดยการที่ผมจะพูดถึงแฟนเก่านะครับ พูดแบบ ไปสถานที่ไหนก็ช่างผมจะแต่งผมจะ make ขึ้นมาว่าผมเนี่ยเคยพาแฟนเก่ามาอะไรเงี้ยผมอยากแกล้งให้นางหัวร้อนอะอะไรประมาณเนี้ยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เวลานางหัวร้อนเนี่ยนางจะเป็นยังไงนะครับผม ก่อนไปชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ อุ๊ยมันมาแล้ว เดี๋ยวถ้ายังไงไปชมคลิปกันได้เลยนะครับผม Let's go เดี๋ยวนี้พี่เต๋าจะ แกล้งพูดถึงเรื่องแฟนเก่านะครับ ให้มันหัวร้อน ดูว่าถ้ามันหัวร้อนมันจะเป็นยังไงนะครับ จะทำอะไร แต่งอะไร แต่งทำไมอะ
ก็แต่งให้มัน
เมื่อก่อนเนี่ย <coughs> แถวเนี้ยเขามากับแฟนเก่าเขาบ่อยมากเลยตัว
เธอได้ถามแล้วเหรอ
ก็ยังก็เล่าให้ฟัง
จะมาเล่าให้ฟังทำไมอ่ะ
ก็เล่าให้ฟังไง
ใครล่ะแฟนเก่ามึงอ่ะ
จำไม่ได้ดิ มีคนอ่ะ
เยอะจัดนะมึง ไม่ต้องมาพูดก็ไม่ได้ถาม
อ๋อ ก็เล่าให้ฟังก็เนี่ย หมอลำตรงเนี้ยตัว วัดเนี่ย
ไม่ได้ถามร้อนเลยเนี่ย
ทำไมร้อนอ่ะแอร์เบาอ่ะ
เออ
เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมาแถวนี้แหละตัว เมื่อก่อนนะ
รำคาญ
ตัวอยากกินอะไร
ไปกินมะม่วง
โอ้เหมือนแฟนเก่าเลยอ่ะ
โอ๊ย ห่วย จะพูด ทำไมล่ะ กูไม่ได้ถาม กูก็คือกูไม่ได้ถามแล้วจะพูดทำไม มึงอยากลงไหมเนี่ย
อะไร
มึงอยากลงของกูไหมเนี่ย อย่าพูดให้ศูนย์เด้อ ถ้าจะคิดถึงเขามากนะไปอยู่กับเขาไม่ต้องมาอยู่นี่
เอาก็อยู่กับตัวแล้วไง
แล้วจะพูดถึงเขาทำไมล่ะ
ก็มันเหมือนกันเฉยๆเขาพูดเหมือนกัน
มันจะมาเหมือนกันได้ยังไง
ก็มันเหมือนกัน ก็ชอบกินมะม่วงปะ
กูจะกินมังคุด
โอ้ยเหมือนกันเลยอีกคนนึงอ่ะ
ร้อนเหรอ
ถ้าเป็นแฟนเก่าเขาไม่ทำอย่างนี้กับเขาเลยตัว
ฮัลโหล อุ้ยแบบจะหมด
งั้นมันหมดไปดิ
เอาลูกเดียวไม่ได้ออก
แฟนเก่าก็ไม่เคยแบบ
เฮ้ย
ทำให้โทรศัพท์แบตหมดหรอก เชื่อปะ
ถ้าเขาดีขนาดนั้นก็ไปอยู่กับเขาแล้วก็จะมาพูดอะไร
ก็อยู่กับตัวแล้วไง ก็อยู่กับตัวไง
แล้วจะมาอยู่กับเขาทำไม
อยู่กับตัว
อยู่กับเขาต้องพูดถึงแค่เขา
อ้าว
จะไปพูดถึงคนอื่นเขาทำไม
ก็เล่าให้ฟังเฉยๆ
จะมาเล่าให้ฟังทำไม
โอ้ยลงป่าลงป่า
ชี้ลงจำกำแพง อย่าให้กูได้พูดบ้าง
พูดอะไรอ่ะ
โอ้ยผู้ชายเก่าเขาน่ะนะ
ไม่ใช่เก่าคนไหน
โอ้ยเจอเย็น มึงตลกเหรอ
โอ๊ย
ทำไม อ้าว อย่ามากวนตีน